สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่องไม่อยากเจ็บอย่าไว้ใจคนที่มีนิสัยเก้าอย่างนี้ ความไว้ใจเป็นรากฐานและก็เป็นเสาเข็มของความสัมพันธ์ทั้งหมดที่คนเรามีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านส่วนตัวหรือว่าในด้านของงานอาชีพ มีพฤติกรรมและก็นิสัยบางอย่างที่เราสามารถใช้เป็นสัญญาณเตือนได้ว่า คนบางคนนั้นอาจจะไม่ควรค่าแก่การไว้ใจของคุณนะครับ การที่เรารู้ถึงสัญญาณอันตรายตั้งแต่ช่วงแรกๆของความสัมพันธ์ จะช่วยให้คุณป้องกันตัวเองจากอันตรายและก็ความผิดหวังที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ใน อี พี นี้จะคุยกันเรื่องเก้านิสัยหรือพฤติกรรมที่ส่งสัญญาณว่าคนบางคนนั้น อาจจะไม่ใช่คนที่น่าเชื่อถือ นิสัยทั้งเก้าข้อนี้คนเราแต่ละคนก็จะมีมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเราพบว่าใครที่มีเยอะหลายข้อก็ยิ่งเป็นสัญญาณว่าเราควรถอยห่างออกจากคนพวกนี้ให้มากๆ เพราะว่ามันจะบ่อนทำลายแก่นแท้ของความสัมพันธ์ที่เชื่อถือได้และความซื่อสัตย์ เราจะลดโอกาสที่จะเกิดอันตรายหรือว่าปัญหาที่เกิดจากนิสัยที่ไม่น่าเชื่อถือของคนพวกนี้ได้นะครับ หากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบและอยากจะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ อี พี นี้ในรูปแบบของบทความตัวหนังสือเพื่อที่จะนำไปอ่านทวนซ้ำก็สามารถที่จะแจ้งขอไฟล์ PDF ไปอ่านได้ฟรี โดยอ่านวิธีการขอไฟล์ PDF ฟรีได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ นิสัยเก้าอย่างของคนที่เราไม่ควรให้ความไว้วางใจมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง คนที่แสดงท่าทีชัดเจนถึงความไม่ตระหนักรู้ในตัวเองเลยว่าพฤติกรรมของตัวเองนั้นอาจจะส่งผลเสียต่อคนอื่นอย่างไรนะครับ ความไว้วางใจนั้นเป็นองค์ประกอบที่สำคัญแต่เปราะบาง และการรู้เข้าใจในตัวเองนั้นเป็นรากฐานที่สำคัญ คนที่ขาดความตระหนักรู้ในตัวเองก็เหมือนกับเรือที่ไม่มีหางเสือนะครับ จะล่องลอยไปอย่างไม่มีจุดหมาย และก็มักที่จะชนเข้ากับคนอื่น หรือว่าสิ่งอื่นโดยไม่รู้ตัวถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ คนประเภทที่ไม่ระวังพฤติกรรมของตัวเอง มักจะทำอะไรอย่างหุนหันพลันแล่น พูดอย่างไร้ความคิด หรือว่าประพฤติตัวในลักษณะที่ทำร้ายคนรอบข้างโดยที่ไม่สนใจผลที่ตามมาจากการกระทำของพวกเขา การขาดความเข้าใจลึกซึ้งในสิ่งที่ตัวเองทำ มันนำไปสู่รูปแบบความเสียหายที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ทำให้ไม่สามารถที่จะสร้างพื้นฐานของความไว้วางใจที่คนอื่นจะมีให้ได้นะครับ คนที่เป็นคนที่น่าเชื่อถือหรือว่าน่าไว้ใจนั้น จะรู้และเข้าใจถึงผลกระทบที่ตัวเองนั้นมีต่อคนอื่น แล้วก็พยายามที่จะทำอะไรๆในลักษณะที่คิดถึงคนอื่น มีความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจ ถ้าไม่มีการตระหนักรู้หรือว่าเข้าใจในตัวเองก็จะไม่มีที่ว่างสำหรับการเติบโต สำหรับความรับผิดชอบ หรือสำหรับการเชื่อมโยงกับคนอื่นอย่างแท้จริงนะครับ มีแต่มักจะเกิดปัญหาจากความเข้าใจผิดและความสัมพันธ์ที่ร้าวฉาน ดังนั้นจึงควรที่จะระมัดระวังเมื่ออยู่กับคนที่ขาดในเรื่องนี้นะครับ อย่าเชื่อและไว้ใจคนประเภทนี้ เพราะว่าสิ่งที่พวกเขาทำอาจจะทำให้เกิดผลเสียต่อคุณมากกว่าผลดีนะครับ สอง คนประเภทที่ตำหนิคนอื่นฝ่ายเดียวในเรื่องผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นลบ โดยไม่รับผิดชอบต่อบทบาทหน้าที่ของตัวเองในเรื่องนั้นนะครับ การกล่าวโทษหรือว่าโยนความผิดนั้นมันเป็นนกลไกการป้องกันตัวเอง ที่ปกป้องผู้คนจากความรู้สึกไม่สบายใจเมื่อต้องเผชิญกับข้อบกพร่องของตัวเอง แล้วมันยังกัดกร่อนความไว้วางใจอีกด้วยนะครับ เมื่อมีคนที่กล่าวโทษคนอื่นอยู่ตลอดเวลาสำหรับผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นลบ กล่าวโทษหรือว่าโยนความผิดเพื่อปฏิเสธที่จะรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง นิสัยหรือว่าพฤติกรรมนี้เป็นสัญญาณอันตราย มันเป็นการส่งสัญญาณว่าคนคนนี้ไม่เพียงแต่ไม่เต็มใจที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองเท่านั้น แต่ว่ายังยากที่จะเติบโตในทุกๆด้านได้นะครับ และรวมถึงตัวคุณเองก็มีโอกาสที่จะเติบโตน้อยลงอีกด้วย หากคุณเชื่อแล้วก็ไว้ใจคนประเภทนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องของงานอาชีพนะครับ ความไว้วางใจนั้นสร้างขึ้นจากความรับผิดชอบ เราไว้วางใจคนที่สามารถที่จะยอมรับข้อผิดพลาด เรียนรู้จากข้อผิดพลาด และพร้อมที่จะแก้ไขมันอย่างสุดความสามารถได้ เมื่อใครสักคนมีนิสัยชอบโยนความผิดให้คนอื่นอย่างต่อเนื่อง พวกเขาจะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ ปล่อยให้คนอื่นแบกรับภาระจากความล้มเหลวของตัวเอง หรือว่าที่ตัวเองมีส่วน คนแบบนี้ไม่น่าเชื่อถือ เพราะว่าพวกเขาไม่เคยรับรู้ถึงส่วนของตัวเองที่มีในปัญหาใดๆเลยนะครับ ทำให้พวกเขาเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้ แทนที่จะทำงานร่วมกันเพื่อหาวิธีแก้ไข พวกเขาจะพยายามขยายวงจรแห่งการตำหนิติเตียน ปัดสวะ โยนความผิด มันนำไปสู่ความคับข้องใจ และความไม่ไว้วางใจ ดังนั้นอย่าเชื่อและอย่าไว้ใจคนที่มีนิสัยประเภทนี้นะครับ คนประเภทที่สามที่เราไม่ควรไว้ใจก็คือ คนที่ไม่รับรู้หรือว่าชื่นชมสิ่งดีงาม หรือว่าพรใดๆในชีวิตของพวกเขาเลยนะครับ ความรู้สึกขอบคุณหรือว่าความรู้สึกกตัญญูเป็นแก่นแท้ของชีวิตที่สมบูรณ์นะครับ และคนที่ขาดความกตัญญูขาดความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ มักจะถูกตัดขาดออกจากความสุขของตัวเอง คนที่มองข้ามไม่เคยรู้สึก หรือว่าไม่เคยเห็นคุณค่าในสิ่งดีๆที่ตัวเองมีอยู่ มักจะไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขาขาดมากกว่าสิ่งที่พวกเขามี กรอบความคิดแบบนี้ทำให้พวกเขาอึดอัด ขัดข้องใจ รู้สึกไม่ยุติธรรม รู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่า สู้คนอื่นไม่ได้ ไม่มีพลัง และขาดความสุขปลีกย่อยในชีวิตแต่ละวันนะครับ มันเป็นเรื่องยากสำหรับคนประเภทนี้ที่จะมองเห็นคุณค่าของผู้คน และมองเห็นโอกาสที่อยู่รอบตัวพวกเขานะครับ และแน่นอนว่ามันหมายถึงคนประเภทนี้จะไม่มองว่าคุณเองก็เป็นหนึ่งในพรแห่งชีวิตของพวกเขาด้วย พวกเขามีแนวโน้มที่จะมองแต่แง่ร้าย มองด้านลบ หรือว่ามองจุดอ่อนของคุณว่าทำให้ชีวิตของพวกเขาย่ำแย่ได้อย่างไรบ้าง การไว้วางใจคนที่ขาดความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณชีวิตนั้นมีความเสี่ยง เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถที่จะมองเห็นสิ่งดีๆในชีวิตของตัวเอง และมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากขึ้น ที่พวกเขาจะไม่สามารถมองเห็นสิ่งดีๆในตัวของคนอื่นได้ พวกเขาอาจจะมองข้ามผู้คน พวกเขาล้มเหลวในการทำตามคำมั่นสัญญา หรือหาอะไรๆมากขึ้นเรื่อยๆ โดยที่ไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่พวกเขามีอยู่แล้ว ในทางตรงกันข้ามคนที่มีความกตัญญูมีจิตใจแบบซาบซึ้งขอบคุณจะมีพื้นฐานที่เห็นคุณค่าของสิ่งดีๆรอบตัวและก็ในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้คนสิ่งของเหตุการณ์โอกาสและพวกเขามีแนวโน้มที่จะปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยความเคารพและความเมตตามากกว่า หากคนคนหนึ่งไม่มีความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณกตัญญูก็มักจะไม่มีรากฐานแข็งแรงพอที่คุณจะให้ความไว้วางใจ คุณควรระวังเมื่อต้องเกี่ยวข้องกับคนประเภทนี้เพราะว่ามุมมองของพวกเขาถูกบิดเบือนด้วยการต้องคอยหาสิ่งอื่นๆเข้ามาเติมเต็มตัวเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มากกว่าความพึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับ ไม่มีอะไรทำให้พวกเขาพอใจได้แม้กระทั่งความดีและความไว้วางใจที่คุณมีให้กับพวกเขานะครับดังนั้นขอให้ระวัง คนประเภทที่สี่ที่คุณไม่ควรไว้ใจก็คือคนที่กล่าวโทษอดีตคู่รักอดีตเพื่อนหรือว่าครอบครัวตัวเองในเรื่องทั้งหมดของความล้มเหลวในความสัมพันธ์นะครับ เมื่อมีคนที่กล่าวโทษแฟนเก่าเพื่อนเก่าหรือว่าคนในครอบครัวที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นล่มสลายอยู่เสมอ มันจะบอกให้เห็นรูปแบบของการปฏิเสธ การหลีกเลี่ยงและการโยนความผิด ความสัมพันธ์เป็นเหมือนกับการตบมือจะตบให้ดังหรือให้ไพเราะต้องใช้สองมือร่วมกันความสัมพันธ์ที่ดีต้องอาศัยการคิดอย่างละเอียดอ่อนการสื่อสารที่เข้าใจทั้งสองฝั่งและความสามารถในการรับรู้ถึงบทบาทของตัวเองที่มีในความขัดแย้งนะครับ คนที่มักจะโยนความผิดให้คนอื่นเกี่ยวกับความล้มเหลวของความสัมพันธ์ในอดีตมักจะเป็นพวกที่หลีกเลี่ยงความจริงที่น่าอึดอัดเกี่ยวกับพฤติกรรมของตัวเอง การขาดความรับผิดชอบในเรื่องนี้มันเป็นสัญญาณอันตรายที่สำคัญเพราะว่ามันบอกว่าพวกเขานั้นไม่เรียนรู้จากอดีตและมีแนวโน้มที่จะทำผิดพลาดซ้ำกับคุณด้วยนะครับหากคุณไปรีบด่วนไว้วางใจพวกเขา ความไว้วางใจในความสัมพันธ์ของคนเรานั้นสร้างขึ้นจากความเข้าใจซึ่งกันและกันและความเต็มใจที่จะเติบโตไปด้วยกัน เมื่อมีคนปฏิเสธที่จะรับผิดชอบต่อส่วนของตัวเองในเรื่องที่ผ่านไปแล้วและจบแบบไม่ดีมันก็มีโอกาสสูงมากที่พวกเขาอาจจะยังคงเจอกับปัญหากับผู้คนอื่นๆต่อไปในชีวิตและยังพร้อมเสมอที่จะหักเหหรือว่าโยนความผิดทั้งหมดไปให้กับคนอื่นนะครับ การโทษคนอื่นเสมอในเรื่องของความสัมพันธ์โดยที่ตัวเองไม่เคยเป็นฝ่ายผิดเลยเป็นสัญญาณอันตรายที่บอกว่าคุณต้องระมัดระวังไม่ควรเชื่อใจและไว้วางใจคนประเภทนี้เพราะว่าความไว้วางใจของคุณมีโอกาสสูงมากที่จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวคุณเองในภายหลังได้นะครับ คนประเภทที่ห้าที่คุณไม่ควรไว้ใจก็คือ คนที่ทำไม่ตรงกับคำพูดนะครับ ความสอดคล้องตรงกันระหว่างสิ่งที่พูดกับสิ่งที่ทำคือรากฐานของความไว้วางใจ เมื่อมีคนพูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหนึ่งพวกเขาอาจจะสร้างความรู้สึกคาดเดาไม่ได้และเกิดความระแวงสงสัย คนที่เป็นคนที่เชื่อถือและไว้ใจได้นั้นจะวางการกระทำของตัวเองให้สอดคล้องกับคำพูดของตัวเองนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าคำสัญญาของพวกเขาเป็นมากกว่าเพียงคำพูดที่ว่างเปล่าหรือว่าเลื่อนลอยนะครับ เมื่อคนเราไม่ทำตามคำมั่นสัญญาของตัวเองมันก็เป็นสัญญาณที่บอกถึงการขาดความซื่อสัตย์และการขาดความน่าเชื่อถือ การไม่ตรงกันระหว่างสิ่งที่พวกเขาพูดกับสิ่งที่พวกเขาทำอาจจะทำให้เกิดความสับสน ความผิดหวัง ผลเสียกับบางคน และท้ายที่สุดคือการสูญเสียความไว้ใจนะครับ การกระทำนั้นดังกว่าคำพูด และเมื่อการกระทำขัดแย้งกับคำสัญญาที่ให้ไว้ ก็จะชัดเจนว่าคำพูดของคนคนนั้นไม่น่าเชื่อใจ ไม่น่าไว้วางใจ ความไม่สอดคล้องกันระหว่างสองสิ่งนี้ สามารถที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ ที่คุณจะต้องคอยคาดเดาเจตนาของสิ่งเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา และต้องคอยรับผลจากการที่พวกเขาไม่ทำตามที่ตัวเองพูดอยู่ตลอดเวลา ทำให้คุณเครียดและเกิดความหงุดหงิด ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังไม่เชื่อถือคนที่มักจะทำไม่ตรงกับคำพูด เพราะว่าคนที่รับผลร้ายในท้ายที่สุดก็มีโอกาสสูงที่จะเป็นตัวคุณนั่นเองครับ คนประเภทที่หกที่คุณไม่ควรไว้วางใจก็คือคนที่ขาดความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของตัวเองในทางที่ดี การควบคุมอารมณ์นั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการรักษาความสัมพันธ์ที่มั่นคงและก็ดีต่อทุกๆคนที่เกี่ยวข้องนะครับ คนที่ขาดความสามารถในเรื่องนี้มักจะตอบสนองอย่างหุนหันพลันแล่น ตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ที่เกิดขึ้นเพียงชั่ววูบ แทนที่จะคิดอย่างมีเหตุผลให้รอบด้านก่อน นิสัยนี้นำไปสู่พฤติกรรมที่มักจะไม่อยู่กับร่องกับรอย ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่คาดเดาไม่ได้ แล้วก็มักจะพลิกผันไปมา การไว้วางใจคนที่ไม่สามารถจะจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ เป็นเรื่องที่เสี่ยงอันตราย เพราะว่าคุณไม่มีทางรู้ว่าสุดท้ายแล้ว พวกเขาจะตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นๆอย่างไร การที่พวกเขาไม่สามารถที่จะควบคุมความโกรธ ความขุ่นเคือง ความคับข้องใจ หรือว่าความโศกเศร้าเอาไว้ได้ อาจส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาแบบรุนแรง หรือว่าเล่นใหญ่มากเกินไป หรือว่าการกล่าวโทษ หรือว่าลงโทษผิดคน หรือแม้แต่การทำร้ายความรู้สึกคนอื่นนะครับ ความไว้วางใจนั้นสร้างขึ้นจากหลักประกันที่เชื่อว่าอีกฝ่ายจะสงบ ใจเย็น มีเหตุผล คิดด้วยตรรกะที่ถูกต้อง และคิดถึงคนอื่นแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับ เมื่อใครสักคนขาดการควบคุมทางอารมณ์ พวกเขาก็จะกลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือ ไม่น่าไว้วางใจ และมีโอกาสที่จะกลายเป็นคนอันตรายได้ง่ายๆ ก่อให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีในความสัมพันธ์ของคุณ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวัง ไม่ไว้ใจคนที่ต่อสู้ดิ้นรนกับการควบคุมอารมณ์ เพราะว่าความไม่มั่นคงของพวกเขาอาจจะทำร้ายหรือว่าทำลายคุณได้อย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ คนประเภทที่เจ็ดที่คุณไม่ควรไว้ใจก็คือคนที่มีสองมาตรฐาน พวกเขาจะถือว่าทุกคนต้องทำตามมาตรฐานอย่างหนึ่ง แต่สิ่งนั้นตัวพวกเขาเองไม่ทำ การมีสองมาตรฐานเป็นรูปแบบหนึ่งของความน่าซื่อใจคดที่บ่อนทำลายความไว้วางใจของคนเราได้เป็นอย่างมากนะครับ เมื่อใครคนหนึ่งถือว่ามาตรฐานบางอย่างมีไว้ให้คนอื่นทำตามฝ่ายเดียว แต่ว่าตัวเองนั้นปฏิเสธหรือว่าเมินเฉยที่จะไม่ทำ มันก็จะสร้างให้เกิดความรู้สึกไม่ยุติธรรมแล้วก็ความขุ่นเคืองนะครับ คนมีนิสัยแบบนี้บอกถึงความรู้สึกที่ฝังลึกว่าพวกเขาถือสิทธิ์เหนือคนอื่น โดยที่คนคนนั้นเชื่อว่าตัวเองเป็นคนพิเศษได้รับการยกเว้น แม้แต่จากกฎเกณฑ์ที่ตัวเองกำหนดไว้แล้วให้คนอื่นทำ คนที่น่าเชื่อถือและไว้วางใจได้นั้นจะเข้าใจว่าความเป็นธรรมและความเสมอภาคนั้นจะเป็นพื้นฐานสำคัญของความสัมพันธ์ที่ดี พวกเขาปฏิบัติตามสิ่งที่พวกเขาสั่งสอนคนอื่น และวางตัวเองให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกันกับสิ่งที่พวกเขาคาดหวังจากคนอื่น เมื่อมีคนทำตัวสองมาตรฐาน แสดงว่าพวกเขาฝักใฝ่ในการควบคุมคนอื่นมากกว่าการคิดถึงและสร้างความสัมพันธ์ที่ให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะครับ ความลักลั่นสองมาตรฐานนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจเท่านั้น แต่ว่ายังทำให้เกิดสภาพแวดล้อมของความไม่เท่าเทียม แล้วก็ไม่ยุติธรรม โดยที่คนคนหนึ่งจะเป็นฝ่ายกุมอำนาจเอาไว้ทั้งหมดคนเดียว ความไว้วางใจไม่สามารถเกิดขึ้นได้ และคุณไม่ควรเชื่อใจคนที่มีสองมาตรฐานนะครับ คนประเภทที่แปดที่คุณไม่ควรให้ความไว้ใจก็คือ คนที่นินทาคุณและนินทาคนอื่นๆให้คุณฟัง การนินทานั้นเป็นพลังทำลายล้างที่กัดกร่อนความไว้วางใจจากภายในออกมาสู่ภายนอก เมื่อผู้คนพูดซุบซิบนินทา พวกเขาจะเปิดเผยถึงการขาดความซื่อสัตย์และบอกว่าพวกเขาเป็นคนที่ไว้ใจได้ยาก มันส่งสัญญาณว่าพวกเขาไม่สามารถเชื่อถือได้ที่คุณจะให้พวกเขารู้เรื่องราวหรือว่าข้อมูลที่ละเอียดอ่อนของคุณนะครับ หากใครสักคนชอบหรือว่าเต็มใจที่จะพูดถึงคนอื่นลับหลังให้คุณฟัง ก็มีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะนินทาคุณให้คนอื่นฟังเหมือนกันนะครับ คนที่เชื่อถือได้จะเคารพในความเป็นส่วนตัวและศักดิ์ศรีของคนอื่น พวกเขาเข้าใจว่าคำพูดนั้นสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ที่ทรงพลังแล้วก็อยู่ยั่งยืนได้นะครับ การนินทานั้นจะแพร่กระจายความคิดเชิงลบ แล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ ความไว้วางใจจะถูกบ่อนทำลายลงอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังบอกว่าคนที่นินทาคนอื่นสนใจดราม่ามากกว่าเนื้อหาสาระ และให้ความสำคัญกับความขัดแย้งมากกว่าการอยู่กับคนอื่นในเชิงบวกและสนับสนุนคนอื่นนะครับ การระมัดระวังคนที่ขี้นินทานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าพฤติกรรมของพวกเขาบอกถึงการขาดความซื่อสัตย์และให้ความเคารพต่อคนอื่น ความไว้วางใจเกิดขึ้นไม่ได้ในความสัมพันธ์แบบที่ฝ่ายหนึ่งเปิดเผยความลับหรือว่าเผยแพร่ข่าวลืออยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันสร้างพื้นฐานของความไม่ไว้วางใจและการทรยศ ดังนั้นอย่าไว้ใจคนที่ชอบนินทา และอย่าดีใจเกินไปเมื่อใครสักคนมานินทาคนอื่นให้คุณฟัง ไม่ว่าคนที่ถูกนินทาคนนั้น คุณจะชอบพวกเขาหรือไม่ก็ตาม เพราะว่ามันเป็นไปได้สูงมากที่คุณเองก็อาจจะถูกเอาไปนินทาได้เหมือนกันครับ คนประเภทที่เก้าที่คุณไม่ควรให้ความไว้วางใจก็คือ คนที่ชี้ข้อผิดพลาดของคนอื่นได้อย่างรวดเร็วแม้แต่เรื่องเล็กน้อย แต่ไม่เคยใส่ใจความผิดพลาดของตัวเอง แม้จะเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องที่สำคัญ การวิพากษ์วิจารณ์สามารถเกิดเป็นความสร้างสรรค์ได้ นี่เป็นเรื่องจริง แต่ว่าเมื่อใครสักคนหนึ่ง ชี้ให้เห็นข้อผิดพลาดของคนอื่นอย่างรวดเร็วเสมอ โดยไม่เคยยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเอง มันก็จะเผยให้เห็นความไม่มั่นคงที่ฝังลึกและขาดความรู้ความเข้าใจในตัวเองนะครับ พฤติกรรมนี้ทำให้เกิดสภาพที่คนคนหนึ่งมักจะเป็นฝ่ายรุกคนอื่นอยู่เสมอ เปลี่ยนทิศทางความสนใจจากข้อบกพร่องหรือว่าความผิดพลาดของตัวเอง มุ่งความสนใจไปที่ข้อบกพร่องหรือว่าความผิดพลาดของคนอื่น รวมทั้งพยายามที่จะให้คนที่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางกับเรื่องนั้น เข้าใจผิดในสาระสำคัญของเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย ความไว้วางใจเกิดขึ้นจากการเคารพซึ่งกันและกัน และความเข้าใจว่าทุกคนมีโอกาสที่จะทำผิดพลาดได้ เมื่อมีคนปฏิเสธที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง นั่นแสดงว่าพวกเขาไม่เต็มใจที่จะไตร่ตรองตัวเองอย่างซื่อสัตย์ ซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นต่อการเติบโตของคนแต่ละคนนะครับ การขาดความรับผิดชอบในลักษณะนี้ มันจะสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ ซึ่งความไว้วางใจจะถูกกัดกร่อนโดยการถูกวิจารณ์อยู่ฝ่ายเดียว และการโยนความผิดให้ฝ่ายเดียวอย่างต่อเนื่องนะครับ คนที่เชื่อถือแล้วก็ไว้ใจได้นั้นจะรับรู้ถึงความไม่สมบูรณ์ของตัวเองว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ แล้วก็เต็มใจที่จะยอมรับเมื่อทำผิด พวกเขาเข้าใจว่าความไว้วางใจนั้นเป็นถนนสองเลนที่ต่างฝ่ายต่างใช้ร่วมกัน มันกำหนดให้ทั้งสองฝ่ายจะต้องซื่อสัตย์รับผิดชอบและให้ความเคารพคนอื่น ดังนั้นอย่าเชื่อใจคนที่เก่งในด้านชี้ความผิดของคนอื่น แต่ว่าไม่เคยเห็นความผิดของตัวเองเลย คนพวกนี้จะอันตรายมากนะครับ ขอให้ทุกคนพบแต่คนที่ดีและเชื่อถือได้ห่างไกลจากคนเก้าประเภทที่พูดถึงในคลิปนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ